ท่านผู้ชมบ่าย2:23 นาทีนะครับที่ประชุมสภายังเดินหน้าโหวตเลือกนายกอย่างต่อเนื่องนะอยู่ในช่วงการอภิปรายนะครับระหว่างแคนดิเดต2คนคืออาจารย์ชัยเกษมกับคุณอนุทินทีนี้เล่าให้ฟังแบบนี้ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อตอนช่วงเช้านะครับ คนที่ลุกขึ้นอภิปรายเนี่ยหนึ่งในนั้นคือคุณอดิศรเพียงเกตตามที่ผมวิเคราะห์ไว้เมื่อคืนเป๊ะถ้าใครได้ดูรายการนะ คุณอดิศรเนี่ยบอกว่าสสพรรคเพื่อไทยนะครับยื่นกันเข้าชื่อกัน แล้วก็ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้ตรวจสอบคุณสมบัติวินิจฉัยคุณสมบัติของคุณอนุทินชาญวีรกูล แล้วนะครับยื่นเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เป็นข้อมูลตอนเมื่อช่วงครึ่งวันเช้าที่ผ่านมานะครับปรากฏไม่กี่นาทีที่ผ่านมาตอนบ่าย 2:15 ถึงคิวของคุณสุทินคลังแสง นะครับสุทินคลังแสงอภิปรายครับนี่ครับคุณสุทินคลังแสงอภิปรายแล้วบอกว่า หลังจากที่มีความคืบหน้าเรื่องการไปยื่นตรวจสอบคุณสมบัติ ของคุณอนุทินต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ คุณสุทินบอกศาลรับนะครับอันนี้คำพูดของคุณสุทิน นะครับ ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายๆปมเรื่องการครอบงำเกี่ยวข้องกับการเลือกสวหรือไม่ นะครับแล้วก็มีปมเรื่องของ ที่ไปย้องเนี่ยโอเคเรื่องนี้แหละนะครับขาดคุณสมบัติหรือไม่นะครับคุณสุทินบอกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ แล้วมุมหนึ่งที่เป็นหมากสำคัญของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คือว่า ถ้าเกิดจะต้องมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนี้ นะครับแล้วจังหวะที่ประธานรัฐสภาเนี่ย นำรายชื่อนำชื่อคุณอนุทินขึ้นทูลเกล้าเนี่ยนะครับ เมื่อเรื่องไปถึงสำนักพระราชวังหรือสำนักองคมนตรีเนี่ย มันก็จะเข้ากรณีเดียวกันกับตอนที่ คล้ายๆกับตอนยื่นยุบสภาของพรรคเพื่อไทยหรือไม่คือ ข้อเท็จจริงปรากฏหรือเปล่าว่า ข้อขัดแย้งในเชิงกฎหมายนะครับหรือการตรวจสอบยังไม่เป็นที่ยุติหรือไม่โอ้โหมาหมากนี้ฮะ ท่านผู้ชมจับตาดูนะครับตอนนี้บ่าย 2:25 เนี่ย สุดท้าย จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร จะได้รับการโหวตหรือไม่โหวตกันแน่นะ ยังไม่แน่นะคลิปนี้ตอนบ่าย 2:25 นะครับอัปเดตท่านผู้ชมก่อนแต่ว่าแน่นอน แม้ผมวิเคราะห์ล่วงหน้าไปเลยถ้าผ่านการโหวตล่วงหน้าไป นะครับถ้าผ่านการโหวตอะไรแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ศาลจะวินิจฉัยในอนาคต หรือถ้าไม่ได้โหวตเนี่ย จะชะงักงานหรือเปล่าไม่รู้ จับตาดูตลอดช่วงเย็น